เจ๊นุ๊ก ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย เจ๊นุ๊กสนับสนุนให้ทุกคนซื้อ และอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ เจ๊นุ๊ก ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย ให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ โอเค ขอคนละสองแชร์ค่ะ เผื่อใครยังไม่ได้ให้ capture ก่อน อ่า capture ใบเขียวค่ะ ห้า สี่ สามสองหนึ่งศูนย์ อ่ะ capture โอเค มานะคะ ถ้าถามว่างวดนี้เจ๊นุ๊กฝันอะไร เจ๊นุ๊กไม่ได้ฝัน เจ๊นุ๊กขออนุญาต เอาเลขปิงปองคุณยายมาใส่ เจ๊นุ๊กไม่อยากให้เลขเยอะ นี่ค่ะ นะคะ เพราะว่าไม่ได้ฝันจริงๆ แต่ว่ามักเลขคุณยาย เดี๋ยวเลขมันจะเยอะไปนี่ค่ะ เลขปิงปองยาย เลขปิงปองคุณยายเจ๊นุ๊กนะคะ ใครชอบตาม สายด่วนมาในวันพรุ่งนี้ค่ะ ให้ยายจับเลขปิงปองให้ นี่ค่ะอามา ใครที่ยังไม่ได้ใบเขียวนะอ่ะ capture น้ำขิง สายด่วนรอวันพรุ่งนี้นะ โอเคก็คือว่าเลขเดิม เลขปิงปองยายเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เพราะว่า เลขจะได้ไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวทุกคนจะแบบ เจ๊บอกตรงๆค่ะถ้าบอกฝันคือฝันแต่ว่า แต่เจ๊อะ ชอบ ชอบเลขยายด้วยก็เลยแบบเฮ้ย ไม่อยากไม่อยากให้หลุดโฟกัส โอเคนะ ชอบตามไม่ชอบผ่าน เพราะว่า ถ้าเข้าเนี่ยก็ตั้งใจจะให้แบบคุณยาย